ตำแหน่ง Data Scientist skill หลักๆควรจะมีสายที่แนะนำให้เรียน สวัสดีครับ ชื่อสไปนะครับ ตำแหน่ง Data Scientist ทำงานอยู่ที่ AXONS ครับ เหมือนเอา Data ที่เรามีอยู่มาสอน AI ให้เข้าใจรูปแบบของข้อมูลที่เรามีมันมีลักษณะเป็นยังไง แล้วพอมันเรียนรู้ไปเยอะๆนะครับ ก็ในอนาคตก็จะสามารถทำนาย ผลลัพธ์ออกมาแทนเรา ก็คือสามารถเหมือนทำนายอนาคตได้ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าอยากเป็น Data Science นะครับ skill หลักๆที่ควรจะมีก็มี 4 อย่างนะครับ 1 ก็คือ Stat เราต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับทางด้านสถิติบ้าง เพราะว่าเราต้องวิเคราะห์ตัว Data ที่เราจะใช้ให้กับโมเดลเนี่ยเราต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับมันนะครับ2นะครับก็คือ Python เราต้องเขียนโค้ดเป็นเพราะว่าเพื่อเอามาวิเคราะห์ตัว Data ที่เราได้มานะครับ3เนี่ยก็คือเราจะต้องเขียน SQL หรือว่า SQL เป็นเพราะว่าเราจะต้องเขียนตัว SQL เนี่ยเพื่อมาดึงข้อมูลจาก Cloud เข้าตัวโมเดลเรานะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับพอเราทำทั้งหมดแล้วเนี่ยพอเราให้ AI มัน predict ข้อมูลออกมาเนี่ยก็จะต้องให้ user ใช้งานได้สะดวกนะครับก็จะต้องมีพวก visualize tool ต่างๆ เช่น Power BI นะครับเพื่อเอา output ที่โมเดลออกมาเนี่ยมาแสดงให้ user เห็นนะครับ character ที่ต้องมีเนี่ยคือต้องเป็นคนขี้สงสัย เพราะว่าในการเราจะทำนายอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องหาเหตุผลเชื่อมโยงว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับอะไรมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราจะทำนายนั้นนะครับข้อ2ก็คือนะครับเราจะต้องคิดอย่างมีเหตุผลนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการเขียนโปรแกรมออกมานะครับดังนั้นมันจะต้องมีระดับขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับถึงจะทำให้โมเดลเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ส่วนข้อที่3นะครับก็คือเราต้องมีความสนใจนะครับในส่วนของธุรกิจที่เราทำความสนใจเนี่ยครับมันจะช่วยให้เราสามารถทำโมเดลออกมาได้อย่างถูกต้องแล้วก็ง่ายมากขึ้นนะครับ Flow ในการทำงานของทีม Data Science นะครับก็คือ 1 เราจะต้อง get requirement จากทาง user ก่อนนะครับว่าเขาอยากจะได้อะไร อยากจะให้หน้าตาออกมาเป็นแบบไหน พอเราได้ข้อมูลออกมาแล้วนะครับเราก็ต้องไปคุยกับทาง Data Engineer ว่าเขามีข้อมูลพวกนี้ไหม ถ้าเราเอามาใช้เนี่ยเราต้อง clean หรือว่าเราต้องทำการทำ Feature Engineering หรือเปล่า พอเราทำ Data เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องหาโมเดลที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการทำนายนะครับพอเราเอา Data เข้าไปในโมเดลเนี่ยเราก็จะทำการ predict ข้อมูลออกมาที่เป็นอนาคตนะครับ พอเรา predict ออกมาแล้วเนี่ยเราต้องมาเช็คว่าสิ่งที่เรา predict เนี่ย มันaccuracy เป็นยังไง error เป็นยังไงมันเหมาะสมที่จะใช้ทำงานต่อไปไหมแล้วเราก็ไปคุยกับ user นะครับว่าเขารับได้ไหมที่ error เป็นเท่านี้พอเขารับได้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลมาทำการ visualize นะครับว่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เขาโอเคไหม หลังจากที่ user โอเคกับ process ทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะทำการเอามาขึ้น production เพื่อใช้งานต่อไปครับ ถ้าอยากจะ ทำงานทางด้าน Data Science นะครับสายที่แนะนำให้เรียนก็อาจจะเป็นสายที่สามารถ มีความรู้ทางด้านสถิตินะครับเป็นหลักหรือว่ามีความรู้ทางด้าน Math บางส่วน แล้วก็ถ้าสามารถเขียนโปรแกรมได้นี่ก็จะดีนะครับจะใช้มันจะเป็น plus ในการทำงานนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ทำงานมาแล้วนะครับ บางคนอาจจะทำด้าน Business Analytics หรือ Business Intelligence หรือไม่ว่าอาจจะเป็น Data Analytics ก็สามารถมาต่อทางด้าน Data Science ได้นะครับ ถ้าเริ่มต้นจาก BI หรือ Data Analyst ก็จะง่ายนะครับในการเปลี่ยนสายมาเป็น Data Science นะครับหรือว่าบางคนอาจจะมาทาง Software Engineer อย่างนี้ก็สามารถมาเป็น Data Science ได้ครับส่วนของ Data Science อยู่แล้วนะครับก็อาจจะพัฒนาเป็น Senior หรือว่า Team Lead หรืออาจจะพัฒนาไปทางด้านของ Business หรือ Management อย่างเช่นผมเองเนี่ยก็คือจะพัฒนาไปเป็นProduct Owner นะครับ ก็จุดเด่นของ AXONS นะครับก็คือ AXONS เนี่ยมันมีข้อมูลตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยพอเราจะทำนายส่วนที่เป็นปลายน้ำนะครับพอเรามีข้อมูลต้นน้ำด้วยเนี่ยมันก็ง่ายในการที่เราจะทำโมเดลนะครับเพราะว่าเราจะได้ความรู้ของต้นน้ำมาใช้ด้วยส่วนตัวทีมเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็ทุกคนช่วยเหลือกัน ถึงจะไม่ใช่โปรเจกต์ตัวเองก็สามารถออกความคิดเห็นได้ครับ